ลงทุนเสื้อฮาวายยังไงนะครับให้กำไรครับตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของแบรนด์นะครับ surreal แล้วก็แบรนด์อะไรนะครับ
Real and Co ครับ
พอดีผมซื้อเสื้อตัวนี้ครับแล้วมาเจอคุณเคนจิโดยไม่ได้นัดหมายนะครับปรากฏว่าอุ้ยอันนี้แบรนด์ผมนะครับเพราะว่า
นะครับ
เสื้อนี้แบบใส่แล้วสบายมากๆเย็นมากๆเลยนะครับรบกวนช่วยแนะนำว่าซื้อเสื้อฮาวายไงให้กำไรครับ
ซื้อไงให้กำไรนะก็จริงๆแล้วผมว่าซื้อกับ บุคคลที่ซื้อกับร้านค้าที่มีความน่าเชื่อถือก่อนหนึ่งสองคือเลือกสินค้าที่เป็นสินค้า limited หรือผลิตจำนวนจำกัด
อ่าฮะ
เขาขายหมด
อืม
จะมีความต้องการแหละ demand supply คนต้องการเยอะ
อืม
ข้อ3คือ ซื้อสินค้าที่ผลิตจำนวนน้อย
อืม
ก็คือความต้องการสูงคนต้องการเยอะผลิตน้อย
อืม
แย่งกันพอแย่งกันปุ๊บคราวนี้ราคาขึ้นเป็นหลักปกติของการตลาดใช่ไหมฮะแต่วิธีการขายให้ได้รวดเร็วนะครับก็คือขายกับคนที่ซื้อมาแหละสมมุติเราซื้อเสื้อมาที่เป็นแบรนด์เนมเราซื้อกับพ่อค้ามาใช่ไหมฮะพ่อค้าขายของเรามาแล้ว
อืม อย่างดีเลยนะครับ อือฮึ อ่าฮะ อ่าฮะ
เขามีความต้องการที่จะหมุนเวียนของใหม่หมายความว่าพ่อค้าเนี่ยเขาก็จะมีของเปลี่ยนไปเรื่อยถูกไหมฮะ
อ่าฮะ อืมอืม
สมมุติเราซื้อของเขาไป1ปี ในอีก1ปีเราต้องการไปขายเขาใช่ไหมราคามันก็จะ
อืม
ไม่ถูกลง
อ่าฮะ
เพราะว่าเขาก็ต้องแสดงให้เห็นว่าสินค้าราคาขึ้น
อืม
เขาถึงขายของได้ต่อ
อ๋อ
ข้อที่2คือพ่อค้าที่ขายเราอ่ะเขาก็ต้องการมีของใหม่เข้ามาที่ร้านอีกถูกไหมเพราะฉะนั้นการที่เขามีของหมุนเวียนมาที่ร้านเยอะก็หมายความว่า
อืม อืม
เขาก็รับซื้อเราแน่นอน
งั้นซื้อร้านพี่ขายร้านพี่เลยได้ไหมครับ
ได้เพียงแต่ว่าสภาพราคามันก็จะขึ้นอยู่กับสภาพการเก็บของเราใช่ไหมถ้าอยากราคาขึ้นหรืออยากไม่ขาดทุนก็ต้องซื้อ1คือสินค้าผลิตจำนวนจำกัด
อืมอืม อืม
2คือที่ผลิตน้อย นะครับ3คือเราเก็บสภาพดี
อืม
บางคนซื้อเพื่อลงทุนเลยไม่ใส่ เก็บใส่กล่องอะไรเงี้ยถึงเวลาผ่านไปปีนึงปีกว่าเอามาขายราคาขึ้น
อืม อืม เอายกตัวอย่างเป็นราคาเลยได้ไหมครับ
อย่างตัวนี้ใส่ที่ผมซื้อมานะฮะอันนี้ซื้อมานะเป็นแบรนด์นำเข้า ซื้อมาประมาณ 17,900 นะครับซื้อมา2ตัว
อืม อืม
ขายไปตัวหนึ่งประมาณ 20,000 กว่าบาท
17,900ขายได้20,000กว่าบาท
ใช่อันนี้ไม่ถึงปีอันนี้แบบ
ไม่ถึงปีนะครับ
ขายตอนยังไม่โซเอาด้วยเพราะว่ามันซื้อก็ซื้อยากแล้วเพราะว่าตอนผมซื้อเว็บมา
กด อ่าฮะ
ยังไม่มีคนไทยขายเท่าไหร่
อือฮึ
นะครับแล้วก็เราขายในช่วงที่ยังไม่มีคนเอาเข้ามาขายก็คือหายากถ้าซื้อต้องไปกดจากญี่ปุ่นเสียค่านำเข้าคนที่ไม่มีชิปปิ้งก็
อือฮึ อ่าฮะ
เสียค่านำเข้าอะไรเราก็เลยแล้วเขาซื้อเราเพราะว่าเขาเชื่อใจเราอะของแท้แน่นอนเราดูของเป็นอะไรอย่างนี้
อืม อืมใครอยากศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับการลงทุนในเสื้อฮาวายนะครับสามารถไปติดตามของคุณเคนจิได้นะครับผมแพทริกสอนดิกเทรดครับ